สวัสดีครับผมชื่อนายพิทัต ผลทวีครับผม อายุ ยี่สิบสาม ปี รับบทเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับผม ผมชกมวยไทยชื่อยอดณรงค์ศิษย์ยอดธงครับผมน้ำหนักที่ชกก็ หกสิบเจ็ด กิโลครับ ตอนชกมวยก็ชื่นชอบสไตล์การชกอาม่าเขาครับผม ยากมากครับ ไม่เป็นเลยครับผมก็ยากทุกตอนนะง่ายที่สุดก็ตอนชกมวยครับผมไม่ไม่ค่อยยากครับผมเพราะมันเป็นประสบการณ์โดยตรงอยู่แล้วครับไม่ต้องทำอะไรชกอย่างเดียว <laughs> ทำให้มันดีที่สุดเนี่ยประมาณนี้ครับ ทุกไฟท์นะครับผมที่ผมภูมิใจ ไฟท์ที่ชนะผมภูมิใจหมด ผมก็ ฝากทุกๆคนติดตามหนัง มาดพยัคฆ์ด้วยนะครับเพราะตัวผมเองก็ ทุ่มเทโกนหัวจริงเลยครับผม ฝากทุกๆคนติดตามชมด้วยครับ